ลมพัดว่อยๆ แล้วพี่น้องเอ้ย จะสิตกอีกบ่ฝน น่าจะบ่ตกละมั้ง รอฟังเบิ่งกลางเดือนพี่น้อง ข้าวดอก็เริ่มเกี่ยวแล้วเนาะ แต่ว่าข้าวนาปียังบ่ทันได้ หัวก็ออกฮวงอะครับ มาเก็บกิ่งไม้ เขาเจ้าเฮ็ดหนทางเอาตันไว้เมื่อวานครับ เขาเจ้ามาเทปูนหม่องหลุมนี่ครับ พี่น้องเบิ่งดอกแคที่หน้าบ้าน มื้อนี้จักสิลงคลิปอิหยังครับ มันบ่มีแนวลง เฮ็ดแนวกินก็สิเบื่อเนาะ เก็บง่าไม้ออกจากหนทางครับ หอมน้ำต้มปลาป่น สงสัยอีแม่ต้มปลาป่น น้ำต้มปลาแดก พาเลาะเบิ่งบักไม้บักตอกนำอ้อมบ้านครับ <coughs> นี่สิได้กินแล้วเนาะปีนี้ บักกอกน้ำครับพี่น้อง กำลังเป็นหน่วย ไอ้ที่เขาขายนำรถเข็นผลไม้นะครับ หน่วยเนาะ เป็นปีแรกเลยครับ ที่ได้กิน ยอดมันก็กินกับลาบไก่ก็ได้เด้พี่น้อง เนี่ย มดแดงมาเฝ้าล่ะ เป็นตาหน่าย อ้อย มันจะกินอ้อยวะ อ้อยกินได้พี่น้อง อ้อย อยากเอามาลองเคี้ยวกินเบิ่งเด้ ย้านมันบาดปาก ลำนี่คือสิแก่แล้วมั้ง บักถั่วปีครับ ขึ้นทั่วทีป ฮกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ยามฝน ขนาดตัดหญ้าออกแล้วเด้อนี่ ข้างเฮือนครับ เบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งบักลำไย นี่ครับพี่น้อง กระถางขิง ฮางขิง ที่แม่มาปลูก กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ครับ ทั้งใบทั้งหัวมันเลยครับ ดอกทานตะเว็น เอ้ย ดอกพระอาทิตย์ งามบ่ครับ บักเขียบเหลือจักหน่วยบ่ เหลือนี่กับทางหั้น มันสิเป็นกระดานเบิดแล้ว มันหล้าแล้วพี่น้อง มันบ่แม่นยามมัน จักสิกินได้บ่ได้ เทิงพุ้นอีกหน่วยหนึ่ง พู้น เหลือหลายอยู่ครับ พุ้น เทิงพุ้นอีก อยู่เทิงยอดพุ้นอีกเด้อพี่น้อง พุ้น จักมันสิสุกบ่สุก ย้านมันอันนี้ แมงก่อนนะ มันเป็นรุ่นหล้าๆ ล่ะครับ เบิ่งบักลำไยกกนี่บักใหญ่หนึ่งครับ เป็นอยู่หย่อมเดียวครับ เป็นอยู่ง่าเดียว มันบ่เป็นละ 2 ปีเนาะ ก่อนหน้านั้นเป็นตลอดครับ แต่กี้เฮือนหลานผมอยู่นี่ หลานมันย้ายไปมันละบ่เป็นหน่วย อุ้ย ฮังนกพี่น้อง ฮังนกด้วยนะ มีนกด้วยนะครับ นี่ครับ มันเป็นง่าเดียวง่านี่ เป็นบ่ดกซ้ำนะ นี่ครับ เป็นแค่ง่าเดียวอีหลี กล้องคือเป็นสีจั่งซี้ล่ะ มันย้อนแสงซ้ำ น้องไอซ์สวัสดีค่ะหน่อย <laughs> พี่แพ้ไหมเพิ่นมาเล่นนำ อุ้ย ขนมผู้ใดคือหลายแท้ โอ้ ขนมไดมอนด์ว่ะ ลมหนาวเด้อพี่น้อง จักมันสิตกอีกบ่ตก พามาเบิ่งบรรยากาศข้างบ้านเนาะพี่น้อง นี่ตัดไว้บ่ทันได้เผานะครับ อีแม่ลาวเอากระสอบมาปู ไก่มันสิเขี่ยอันใบกะเพราลาว ลาวก็เลยเอากระสอบมาปูไว้ครับ จักลาวมาปูเพื่อหยังดอก ไก่เขี่ยมันก็บ่เขี่ยเท่าใดดอก ฮะ ผักกะแยงพี่น้อง งามๆ เลย มีแต่อีพ่อเอามาต้มใส่กบ เอามาอ่อมกบ นี่กระถางหนึ่ง หัวไชไคก็เต็มหนึ่ง มีหลายก็ ขนาดผมว่าเฮือนผมกินดูเลยเด้ครับ ยังกินบ่ทันเนาะ มันหลายกว่า ทางหน้าบ้านก็มี ดอกแคมีคู่หม่อง กกบักเล่นไม้ มันก็บ่ทันกระรอกดอกครับ กระรอกมันมากินดอกมันเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิตัดถิ่มอยู่ มันหก กกบักดอกแคครับ ใบเตย ถ้ามันแห้งแล้วมันจูดนะครับ ลงมากินอีกแล้วพี่น้อง หน่วยที่ห่อเนาะ นี่หน่วยบ่ได้ห่อมันก็มากิน เบิ่งหน่วยนั่นห่อ ต้องห่อถุงใสมันบ่อยู่เนาะ มันต้องห่อกระสอบครับพี่น้อง เป็นโพดเป็นฮ้ายอีหลี ห่อ ว่าสิเปลี่ยนอันเป็นกระสอบ มันเปลี่ยนบ่ทันครับ เบิ่งหน่วยนี่ครับ อยากโซ่ อยากโซ่ ผมอยากโซ่บักส้มโอเจ้าของ โซ่หลายรอบแล้วล่ะ เบิ่งพี่น้อง หน่วยนี่มันใหญ่แฮง อุบาทว์อุบายอีหลีเด้ ผมบ่อยากแก้เนาะ เว้าแล้วก็แก้อีกก่อน มัดใหม่ก็ได้ดอก หาผู้เข้ามาใหม่บ่เห็นเนาะ หน่วยนี่คือถืกโซ่หลายเทื่อแล้ว มันก็สิว่า มึงก็อย่าแก้กูดูหลาย มันก็สิว่าให้เวลากูสุกแหน่ เบิ่งพี่น้อง มีแป้วนี่บ่ฮู้ว่าแมงมันสิเจาะเข้าไปบ่ครับ มันเป็นแป้วเนาะ เบิ่ง มือผมน้อยไปเลยครับ มันใหญ่แฮงครับ ผมเคยเอาเทียบกับหน้าผม หน้าผมยังน้อยกว่าบักส้มโอเนาะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย โทษเด้อครับ กดผิด นี่ก็แก่แล้วครับ แต่ว่าให้ถ้ามันเหลืองเนาะ อันนี้เป็นหน่วยน้อยอะครับเนี่ย จ้า เอื้อนนำลง สิห่อกระสอบ เอากระสอบมาห่อสองหน่วย หน่วยนี้กับหน่วยนี้ หน่วยนี้ก็ใหญ่คือกันเด้พี่น้อง แก่แล้ว สูสีกันกับหน่วยนี่แหละครับ หน่วยนี้เป็นตาออนซอนครับ พุ้นนะ ความว่ามันใหญ่พี่น้อง แก่ละ เหลือมันเหลืองครับ ให้มันเหลืองคักๆ มันจั่งสิหวานครับ กินกับแจ่วเกลือก็ได้ ถ้ามันส้ม แต่ว่าปีนี้บ่ส้มเนาะ เบิ่งพี่น้อง ความใหญ่ ป๊าด นี่เด้ เทียบเอา สูสีกันครับ ห่อแล้วบ่แล้วพี่น้อง อันนี้บิดถิ่มเนาะ บิดถิ่มสองหน่วย หน่วยนั้นหน่วยหนึ่งครับ บ่ซั้นมันสิมาอีกครับ เคยได้กินเนาะ ห่อใหม่เบิดแล้วพี่น้อง เปลี่ยนถุงเบิด บ่กระสอบ บ่ห่อกระสอบ บ่อันนี้เด้อพี่น้อง บ่อยู่เนาะ นั่นก็ไปแล้วเด้อครับ สงสัยอีแม่มาบิดไปกิน มันแก่แล้วเนาะ เหลือหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 แม่นบ่วะ หนึ่ง อันนั้นอยู่หั่นสามหน่วยครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 เหลือ 19 หน่วย อันนี้สิห่อใหม่ครับ บ่ซั้นบ่เหลือ เดี๋ยวห่ออีกก่อน ห่อใหม่แล้วพี่น้อง หน่วยใหญ่เติบอยู่ หน่วย เบิ่ง มาเบิ่งพวงนี่ครับ พวงนี่สี่หน่วย อ๋อ หน่วยนี่บ่ได้ห่อ เอ้า ไปซิระเบิด ก็เห็นหน่วยเดียว เอ้า ก็เห็นสองหน่วย แซงนี่มาสามหน่วยพุ้นเด้พี่น้อง เอ้า เข้าใจ มันมีสามหน่วยตลอด เอ้า มันแก่เหรอพี่น้อง หน่วยนี่ เอ้า โอ้ พี่น้อง หนวดเคราบ่ทันได้โกนเนาะ แล้วพาพี่น้องมาเบิ่งบักไม้บักตอกนะครับ อ้อมบ้านเนาะ รอบๆ บ้าน บักลำไย บักกอกน้ำ อ้อย บักส้มโอครับ ประมาณนี้แหละ ของกินอยู่นำอ้อมบ้านเนาะ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิพาพี่น้องเอาอ้อยมาหย่ำเบิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิบ่ยาวเนาะพี่น้อง มาพาพี่น้องมาเบิ่งของข้างบ้าน เบิ่งหลานเล่นนำอยู่เด้เดี๋ยวนี้ กะฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame แหน่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวคอมเมนต์ผมสิไล่ตอบล่ะพี่น้อง มาแลงเนี่ย บ่ได้ตอบคอมเมนต์หลายคลิปแล้วเนาะ ก็อ่านอยู่ครับ อ่านทุกคลิปนั่นแหละ แต่ว่าทันได้ตอบเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย